เพราะฉะนั้นดักคอเนี่ยเดี๋ยวจะมีไอ้กองทุน
ใช่ใช่
SME 50,000 ล้านเห็นไหม
ครับ
เออ
ท่บอกว่าจะมาปลอบใจเงี้ย
เออจีริงๆแล้ว ใช่ไหมวันนี้เห็นบอกว่าจะมีการประชุมเพื่อ
จะมาปลอบใจคนไม่ได้กู้
อืม
ทำรายละเอียดเรื่องกองทุน SME 50,000 ล้านเนี่ย
ครับ
เฮ้ยวันนี้เนี่ยรัฐมนตรีคลังไปแถลงลา
เบี้ยวครับเบี้ยว
นี่หรือ
ออก
อืม
พรุ่งนี้
จากสมาชิกพรรค พลังประชารัฐแล้วก็เลยสั่งระงับการประชุมที่กระทรวง
อ๋อเหรอ
อืมเบี้ยวประชุม
การคลังเออแล้วการประชุมครม.เศรษฐกิจที่วางไว้วันพรุ่งนี้เฮ้ยก็เลื่อนอีก
เลื่อนอืม
ตกลงยังไงเนี่ยชีวิตของคนที่ตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเขารอไม่ได้นะ
ใช่ครับใช่
เออ แต่กลายเป็นว่าเฮ้ยเสนาบดีเนี่ยนึกจะเลื่อนก็เลื่อนได้เหรอ
ครับ ครับ ครับ
เออ
ความทุกข์ก็เลื่อนไม่ได้ครับแต่ว่าความทุกข์ต้องหลีกให้กับ
ครับ
PR
โอ้
อืม
โอ้เป็นอะไรที่น่าเศร้ามากนะ
เออเศร้าจริงๆผมถึงบอกไงครับฟังแล้วโอ้ยเหนื่อยใจและ
ครับ ครับ
คือ
แต่ละคนออกมานะครับครับ
เออ ครับ
ไอ้กองทุน50,000 ล้านนี่ก็ถือว่าเงินกระจิบกระจ้อยมากนะ
ใช่ใช่ใช่
ครับ
กระจิบกระจ้อยจุ๋มตกน้ำไปป๋อมหายไปเลยนะ
ครับ
อืม
แต่ก็ถ้ามาเร็วมันก็ยังดีหน่อยแต่นี่
อืม ใช่
ใช่ใช่ครับ
ยังเลทไปอีก
เออ ครับ
อืม
คือ
ช้ายิ่งตาย
จะบอกว่าพรุ่งนี้ติดภารกิจอะไรจำเป็นจะต้องเลื่อนการประชุมครม.เศรษฐกิจออกไปเนี่ยเฮ้ยเรื่องมันคอขาดบาดตายขนาดนี้
ก็
อืม
คุณ ประชุมเสาร์อาทิตย์ก็ได้ไหมประชุมมืดค่ำดึกดื่นก็ได้ไหม
ใช่ไหม เขามี
ใช่
เออ
กฎหมายห้ามไหมพี่บ๊วย
ใช่
เออไม่มีข้อห้ามไม่ใช่เหรอ
อาจารย์
ไม่มีไม่มีครับครับแต่ที่ผ่านมาไม่มีใครทำเลยครับ
เออ หรือว่า เออหรือว่า
ถ้าประชุม 3 ทุ่มนี้ไม่ได้อาจารย์
คนตกทุกข์ได้ยาก ใช่ไหมเออ
เวลาใครติดเวลาสมัยก่อนน้ำท่วมใหญ่อะไรเงี้ยเราทำงานไม่ได้เรายังประชุมดึกๆได้นะ
คนตกทุกข์ได้ยากเนี่ย เสียงไม่ดัง
ใช่ครับ
ครับ
ทำงานดึกๆใช่ไหม
นั่นน่ะสิ หรือว่ามองว่าเรื่องนี้
ยัง
ว่า
ไม่ใช่เป็นปัญหาใหญ่
ใช่อย่างที่นำเรียนนะครับคือถ้าคิดแบบเดิมทำแบบเดิมคือทำแบบที่ทำอยู่นะครับมันไม่มีวันแก้ปัญหาสึนามิ
อ่าฮะ ครับ อืม
ใหญ่ขนาดนี้ได้เด็ดขาดเลยนะครับแล้วเราก็ยกตัวอย่างไปตั้งหลายเรื่องนะครับแนวคิดเดิมๆมันต้องหมดไปวันนี้ถ้าคุณจะแก้ปัญหาและให้เป็นหนึ่งในอะไรที่
ครับ อ่า ครับ อืม
ทุกคนในโลกจะจดจำนะครับว่าประเทศไทยแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้เร็วกว่าดีกว่านะครับแล้วก็ได้ผลกว่าก่อนเพื่อนเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาทำแบบนี้ไม่ได้ครับหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่ได้
ครับ อืม ครับ ครับ เออ
นอน2 ทุ่มไม่ได้ครับนอน 2 ทุ่มตื่นตี
ครับ
4มาคุณมาคุยกับใครอ่ะคุณเล่นนอน2
เออ
ทุ่มเลยคนที่เขาเดือดร้อนตอนกลางคืนหากินกลางคืนหากินไม่ได้ขับแท็กซี่นักร้องนักดนตรีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาเดือดร้อนกันทั่วนี่หลับปุ๋ยเลยสบายใจเลยอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่มีวันแก้ไขปัญหาได้ถ้าเราเป็นแบบนี้อย่างที่ผมเคยคุยอยู่นะครับว่ารัฐมนตรีต่อไปที่จะมาเนี่ยคุณต้องมีทีมงานที่จะทำงาน24 ชั่วโมง
ครับ อืมอืม ครับ เออ ครับ ครับ อืม อืม เออต้อง available 24ชั่วโมง
เพราะความทุกข์ไม่มีวันหยุดครับความทุกข์ไม่มี
ครับ
OT ไม
อืม
่มี OT ไม่มีวันหยุดไม่มีอะไรเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับเออ ครับ
รัฐบาล ใหม่ชุดใหม่เศรษฐกิจโดยเฉพาะเศรษฐกิจที่จะเข้ามาเนี่ย
อืม
คุณต้องทำงาน 24 ชั่วโมงแน่นอนคุณทำเองไม่ได้หรอกแต่คุณต้องมีทีม
ครับ เออ
ที่จะป้อนข้อมูลหรือเก็บข้อมูลตลอด
ครับ
24 ชั่วโมงเพื่อให้มันมีข้อมูลทันเวลาทันท่วงทีที่จะแก้ไขปัญหานะครับแล้วก็จะต้องมีเขาเรียกว่าทีมที่อยู่หน้างานนะฮะทีมที่อยู่หน้างานคือไปสัมผัสกับผู้ประกอบการสัมผัสกับลูกจ้างนะครับสัมผัสกับซัพพลายเออร์สัมผัสกับคนขับรถส่งของสัมผัสกับลูกค้าอะไรต่างๆเนี่ยคุณต้องไปสัมผัสจริงๆคุณจะได้รู้
อืม ครับ อา อืม
feeling ว่าปัญหาเนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะยกตัวอย่างง่ายๆเนี่ยเฮียศักดิ์เนี่ยค้าเฟอร์นิเจอร์เนี่ยนะครับถ้าคุณมีใครสักคนหนึ่งไปเดิน
ครับ เออ ครับ อืม
สำรวจในจังหวัดต่างๆนะครับว่าเอ้ยวันนี้
อืม ครับ
SME เขาเดือดร้อนยังไงไปสัมภาษณ์ครับ
อืม
สัมภาษณ์เขาคุยกับเขาแค่นี้ครับรู้แล้วนะครับแล้วก็มันจะไม่เกิดโศกนาฏกรรมแบบเฮียศักดิ์หรอกเพราะ
ครับ เออ ครับ
เมื่อคุณรู้ก่อนคุณก็จะเอาไปประมวลผลแล้วก็เอามาตรการออกมานะครับแล้วผมอยากจะเห็นนะครับว่า
อืม อืม ครับ
ผมฝันเห็นนะครับว่าโอ้โหรัฐมนตรีเนี่ยอยู่ไปถึงปุ๊บเนี่ยไปหาเฮียศักดิ์ถึงบ้านเลยนะครับแล้วก็บอกเลยว่าหยุดก่อนเฮียศักดิ์วันนี้มีปัญหาตรงนี้นะเฮียศักดิ์ไม่ต้องกังวลเลยนะเรื่อง
อืม ครับ เออ ครับ อา
หนี้สินเดี๋ยวรัฐบาลจัดการดูแลตรงนี้ให้หมดขอให้ไปขึ้นทะเบียนขอไปนู่นไปนี่อะไรแบบเนี้ยนะก็จะรับการดูแลมันก็ไม่เกิดโศกนาฏกรรมแบบนี้นี่คือทำงานเชิงรุก
ครับ อืม เออ ครับ อืม
ทำงานในเชิงที่เราบอกมาตลอดนะครับว่าคุณทำงานแบบเดิมไม่ได้คุณต้องไปสัมแต่ผมเองยังเคยกับคล้ายๆแบบแซวนายกเลยบอกว่าเฮ้ยเคยดูหนัง
อืม ครับ เออ
เรื่อง The Dark Hours ไหมที่
อืม
เชอร์ชิลเนี่ยเข้าไปไม่แน่ใจว่าเขาควรจะประกาศสงครามหรือทำอะไรไหมเขาก็
อืม
เครียดมากนะครับก็เดินเข้าไปในรถไฟใต้ดินเพื่อจะไปสัมผัสไปเก็บข้อมูล
ครับ อืม
feeling จากประชาชนชาวอังกฤษเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยเขาเห็นอะไรยังไงบ้างจนสุดท้ายเขาก็มีความมั่นใจคือตอนนั้นเนี่ยเขาไม่มั่นใจเลยว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะก็เห็นว่าก็ไปได้พักหนึ่งนะแต่ช้าเหลือเกินครับช้าเหลือเกินนะครับ
ครับ อืม ครับ อา อืม ครับ เออ ครับ อืมนั่นน่ะสิ
ต้อง
อะฮะ
รอดูถ้าเกิดมีการเปลี่ยนแปลงจริงนะ
อะฮะ
อย่างในทีมเศรษฐกิจชุดใหม่ก็ต้องอย่างที่อาจารย์อารักษ์พูดนะ
ครับ
อือฮึ
แทบจะได้มาทำงานดึกไม่ใช่หลับมีเงินหมื่นตื่นมีเงินแสนนี่ไม่ได้
ใช่
ครับ
แล้วก็
คือนาทีนี้เนี่ยมันต้องเปิด War Room 24 ชั่วโมงแล้ว
ใช่ครับ
เออ
ครับ
ครับ
แล้วก็เอาแอร์ออกจากที่ทำงานเลย
อืม ครับ
คือให้ออกมาอยู่ในพื้นที่อ่ะไม่ได้ทำ
อา
ใช่ครับ
ในห้องแอร์รอรายงานเงี้ยมันไม่ได้
ครับ
ครับ
อะฮะ
โจทย์ง่ายๆเลยวันนี้นะผมยังย้ำอีกครั้งหนึ่งกับอาจารย์อารักษ์กับพี่บวยนะ
เออ ครับ
หนึ่งเรื่องคนตกงานเป็นเรื่องใหญ่
อืมครับ
สองก็คือเรื่องหนี้สิน
อา
เรื่องใหญ่
ครับ
สามเรื่องธุรกิจเจ๊ง
เออ
รายเล็กนะครับรายใหญ่เจ๊งก็เห็นรายเล็กก็เจ๊งไปด้วย
ครับ อืม
นะครับรายเล็กเจ๊งทีเจ๊งเป็นพวง
ครับ
ไม่ได้เจ๊งทีรายสองราย
ใช่ใช่
เรื่อง ท่องเที่ยว
อือฮึ
อย่าคิดแต่เฉพาะแจกคูปองแจกตังค์แล้วก็จบ
อืม
อะไรอย่างนี้ครับเรื่องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยมาตรการทางภาษีเอาสักที
ครับ ครับใช่
นะครับคิดออกมาให้ชัดเจนแล้วก็ประกาศออกมา
อะฮะ ครับ
อย่างน้อยให้มันมี กำลังซื้อกำลังขายจับจ่าย วันนี้ผมดูนะในตลาดมันรอคนออกไปใช้เงินออกไปหมุนเวียนจับจ่าย
อืม
ในขณะที่คนที่พอมีเงินก็ไม่อยากไปจับจ่าย
อืม ครับ
ทุกคนระวังทุกคน
อืม
save ตัวเองหมดนะครับ
ครับ
ในเมื่อมันไม่เกิดการมาเจอกันในตลาดเนี่ยเงินมันไม่หมุน
อืม ครับ
ตรงนี้ครับง่ายนี่มากรัฐบาลก็ ลุงตู่ก็ ตั้งวอลลุ่มหรือว่าตั้งทีมแต่ละเรื่อง
ใช่ใช่ใช่
แต่ อย่าขอเอาราชการลีด
อ่าฮะ อืมฮึ
ขอให้
อืม
ลุงตู่แค่กระซิบให้เอกชน นะครับหรือสื่อมวลชนก็ได้เนี่ยมาช่วยกันลีด
อืมฮึ อืมฮึ ครับ
ครับ
เออครับ วันนี้เราก็
ส่วนถึงผู้ฟังอยู่ที่ฟังอยู่อันนี้ฝากเตือนสั้นๆนะฮะ
เออ ครับ
คือใครเป็นมนุษย์เงินเดือนรับประทานเงินเดือนอยู่
อืม
วันนี้ต้องทำตัวดีๆน่ารักขยันขันแข็ง
อื
อย่าตกงานอย่าว่างงานอย่าหงุดหงิดอย่าใส่อารมณ์อย่าทำให้รู้สึกเกิดช่องว่างแห่งการถูกไล่ออกเนี่ย
ม อืม
อันตรายที่สุดแล้วใครประเภทเจ็บอกเจ็บใจไปโพสต์ด่าใครบนหน้าเฟซนี่ระวังนะ
<laughs> ครับ อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ
ทำแบบที่อาจารย์ลาพูดอ่ะ
อืม
พอคนที่มันถูกปิดร้านมา 3-4 เดือนพอเปิดร้านมันอยากขาย
ครับ
เหนื่อยแทบตายก็น่ายิ้มอ่ะ
เออ
เขารู้รสชาติแห่งการที่ไม่มีรายได้ไม่มีเงินสักบาท
เออฮะ
แต่มนุษย์เงินเดือนที่ยังมีอยู่ท่านอาจจะยังไม่เจ็บปวดนะ
อืม
ใช่ใช่
ตรงรักษา
เออ ก็เนี่ยเบื่อ
ส่วนผู้ประกอบการ SME
ครับ
ก็ยึดที่มั่น นะครับอย่าเพิ่งฝันถึงที่หมาย
เออ ครับ
วันนี้ อย่าหมิ่นเงินน้อยขายได้มากขายได้น้อยเอาหมด
อืม อืม
อย่าขี้เกียจอย่าท้อแท้อย่า
อืม
ทิ้งเวลาเปล่า ลุยมันเลยอย่างที่อาจารย์ลักษณ์พูดไม่หลับไม่นอน24ชั่วโมงวันนี้
ครับ อืม ครับ
เวลาเท่ากันมีคนละ24ชั่วโมง
อืม
อ่า
อันไหนไม่รู้
ครับ
อย่ากลัวโง่เรียนรู้ศึกค้าขาย
อืม ครับ
นะครับอะไรที่อย่าหมิ่นเงินร้อยแล้วก็อย่าไปประเภทกลัวเสียหน้า
ใช่ อืม
วันนี้คนว่างงานกัปตันยังมาขายก๋วยเตี๋ยว
อ่า ครับ
คนที่ทำงานประจำขับแก๊ปฟู้ด
ครับ
เพราะฉะนั้นอะไรที่มันสร้างรายได้ในยามวิกฤตท่านทำเถอะครับ
อืม อืม ครับ เรามีตัวอย่างใช่ไหมอย่างคุณสิริวัฒน์เนี่ยวรเวชวุฒิกุลน่ะใช่ไหมฮะ
ครับ
ที่เจอกับวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 แล้วจากเป็นนักลงทุนในตลาดหุ้นพอร์ตเป็นร้อยล้านพันล้านเนี่ย
ครับ
ยังต้องมาเดินขายแซนด์วิชอ่ะ
อืม
อย่างที่อาจารย์สุริชัยบอกว่าอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าท้อถอยกับงานหนัก
ใช่
ตัวอย่างมีให้เห็นเยอะแยะสำหรับ คนที่เผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจปี 40 เนี่ยดูคนเขาพวกเขาเหล่านั้นเนี่ยก็ฟื้นกลับมาคุณศิริวัฒน์วันนี้เนี่ยก็กลับมา
ใช่
มีสตุ้งสตังค์แต่ว่าอาจจะไม่เท่ากับที่เคยมีอยู่
ทำแบบนั้น ถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นในวันนั้นวันนี้ก็อาจจะไม่มี
อ่าฮะ ใช่
ครับ
ใช่ ครับ
ก็ให้กำลังใจเนี่ยฮะแล้วก็
ครับ
พยายามที่จะคอยบอกกล่าวแล้วก็สุดท้ายเลยสุดท้ายแล้วยังไม่รู้
อืม ครับ อืม ครับ
ยังไม่สุดแล้วนะ
อืม
อ่าฮะสุดท้าย
สุดแล้วนะการเป็นหนี้มันเป็นเรื่องปกติครับ คนเราทุกคน
เออ
ที่เป็นหนี้ได้
อืม
การเป็นหนี้ไม่ถึงตายครับ
ครับ
ยังยืนยันตรงนี้นะครับอย่าได้คิดสั้นเลยครับ
ครับ อืม
ทุกอย่างก็มีทางแก้ทางออก
อ่าฮะ
ครับ
นี่เป็นสิ่งสมมุตินี่เป็นอนิจจังใช่ไหมวันนี้มีพรุ่งนี้อาจจะไม่มีแล้ว
ถึงเวลาถ้าบอกว่าถึงเวลาต้องกลับไปอยู่จุดเริ่มต้นที่ศูนย์ก็กลับไปที่ได้
ครับ อืม ครับใช่ใช่
เมื่อถึง ศูนย์ได้เดี๋ยวเราก็เดินต่อไปได้
อ่าฮะ
ทำลายชีวิตตัวเอง
ครับ อืม
คนที่เหลืออยู่จะลำบากมาก
ครับ
ครับ
อืม